โอเคครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับ ก็วันนี้ผม WINZENT นะครับ ก็ วันนี้ผมจะมาสอนใช้แอปแอปจอไวนะครับ ก็คือแอปนี้นะครับ ก็ ครั้งที่แล้วสอนไปมันดูแบบไม่ละเอียด คนดูถามใต้เม้นต์เต็มเลยนะครับว่า ใช้ยังไง ทำไม่เป็นนะครับทำยังไงก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนทุกอย่างเลย ก็สอนตั้งแต่เริ่มโหลดยันใส่โค้ดจนจบเลยนะครับ ก็ทุกคนก็ขอ ขออะไรขออภัยเสียงฝนเสียงอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ ก็ ไปดูวิธีการทำเลยนะครับผม
Chegou a hora, solta o
โอเคครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหาตั้งค่าดีๆครับยิงเว่อร์ยิงเหมือนไฟล์เหมือนโปรเหมือนสคริปต์ยิงแล้วคนร้องโปรร้องไฟล์เงินเต็มเนี่ยต้องตั้งค่าผมเลยนะครับ ก็มีทั้ง Android โอเคครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหาตั้งค่าดีๆครับยิงเว่อร์ยิงเหมือนไฟล์เหมือนโปรเหมือนสคริปต์ยิงแล้วคนร้องโปรร้องไฟล์เงินเต็มเนี่ยต้องตั้งค่าผมเลยนะครับ ก็มีทั้ง Android นะครับ จอไวจอช้ายิงคมเหมือนกันหมดนะครับ แล้วก็ต่อเมาส์คีย์บอร์ดกับคอมนะครับ จอเอ้ยเมาส์ไวเมาส์ช้ามีหมดเหมือนกันนะครับ ก็ตั้งค่าผมราคาหลักสิบบาทอะทุกคนก็แบบราคาแบบระดับนี้ก็แบบคุณภาพหลักล้านนะครับการันตีครับ แล้วก็ใครที่สนใจนะครับ ก็ให้ทักเฟซมานะครับ P R O J E C K นะครับนี่โปรไฟล์อันนี้เลยนะครับ โอเคสำหรับใครที่เฟซทักไม่ได้นะครับผมก็ให้ทัก ไอ จี แทนนะครับ ก็ ไอ จี ผมชื่อ project underscore ห้าสองนะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นชื่อเหมือนเฟซทุกอย่างเลยนะครับ ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยเลยกันนะครับ ก็ มีเท่านี้นะครับ ก็ไปรับชมคลิปกันต่อเลยครับทุกคน ก็อันดับแรกนะครับ ให้ทุกคนเข้ามาที่ Play Store นะครับ App Store ก็น่าจะมีมั้งครับ และให้พิมพ์ว่า นี่ครับ R E Z เนี่ย พิมพ์ตามนี้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ ในใต้ description นะครับ พูดเบาหน่อยครับ อยู่ข้างนอก พอดีออกมาใช้ Wi-Fi เขานะ แล้วก็ให้เราโหลดเลยนะครับ รอแป๊บนะครับ เน็ตแรงครับ เน็ตเน็ตคนอื่นนะครับ ไม่ใช่เน็ตผม อ่า พอเราโหลดเสร็จนะครับ ให้เราลองกดเปิดนะครับ อ่า มันก็จะใช้ไม่ได้นะครับ มันก็จะมีสีเขียวซ้ายขวานะครับ ให้เราไม่ต้องกดนะครับ ให้เราออกเลยนะครับ ปัดทิ้งไปเลย และเราพิมพ์ว่า B U G J นี่แล้วก็มันจะขึ้นอันนี้มานะครับ ก็เป็นแอปนี้นะครับ ให้ทุกคนโหลดมานะครับ พอเราโหลดเสร็จนะครับ ให้ เอ้ย อันนี้ผมอัปเดตนะครับ ก็กดเปิดเลยนะครับ นี่มันก็ทุกคนดูตรงลูกศรผมนะครับ อ่า มันก็จะขึ้นว่า no drive อะไรก็ไม่รู้เนี่ย continented อะไรก็ไม่รู้ มาให้เรากดปัดออกเลยนะครับ ปัดทิ้งไปเลย อ่า ก่อนอื่นนะครับ ให้เราเชื่อม Wi-Fi ก่อนนะครับ แล้วก็โทรศัพท์ต้องมีซิมนะครับ ต้องใส่ซิมมือถือนะครับ ถึงจะทำได้นะครับ แล้วก็ต้องใช้ Wi-Fi ด้วย เออ ก็ให้เราเข้าทางเลือกผู้พัฒนานะครับ แล้วก็ให้เราเปิดแก้ไขข้อบกพร่อง ยู เอส บี นะครับ เดี๋ยวผมจะทำลูกศรชี้ไว้ให้นะครับ อ่า อันดับต่อมานะครับ ให้เราเปิดปิดการหมดเวลาการอนุญาตแอปไอเนี่ย A A B D เนี่ย อันนี้ครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นลูกศรให้นะครับ อ่า แล้วก็ยืนยันแอปผ่าน ยู เอส บี นะครับ แค่นี้ก็พอนะครับ ก็เปิดแค่นี้ให้เราเลื่อนมาหานี่ครับ อ่า การแก้ไขข้อบกพร่องผ่าน Wi-Fi นะครับ ก็ถ้าเกิดใครไม่มีแบบนี้นะครับ มันจะขึ้นว่าแก้จุดบกพร่องไร้สายนะครับ ประมาณนี้หรือเปล่า ผมไม่รู้ มันน่าจะเป็นของ Oppo ให้เรากดเปิดนะครับ แล้วเรากดไปนะครับ กดเข้าไป แล้วก็ ให้ออกมา แล้วก็เข้าไปที่แอปนี้นะครับ และให้เราแยกหน้าจอนะครับ ใครที่แยกไม่ได้เดี๋ยวผมผมจะรอรอเครื่องแม่ผมออกมาครับ ตอนนี้เขาไปซ่อมอยู่ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีทำสองเครื่องแบบไม่ต้องแยกหน้าจอนะครับ สำหรับคนที่แยกก็ไม่ได้นะ ก็ให้เราเข้าตั้งค่าเลยนะครับ แล้วก็ไปที่ทางเลือกผู้พัฒนานะครับ แล้วก็แก้ไขข้อบกพร่องผ่าน Wi-Fi นะครับ หรือแก้จุดบกพร่องไร้สายนะครับ กดเข้าไปเลย ก็ตอนนี้ฝนเริ่มตกแล้วก็ขออภัยเสียงฝนด้วยนะครับ มา จากนั้นนะครับให้เรากด กดปลั๊กไฟนะครับ ปลั๊กไฟขวาบนนะครับ เดี๋ยวผมจะชี้ให้นะครับ อ่า และให้เรากดตรงกลางต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะชี้ให้นะครับ และให้เรากดจับคู่อุปกรณ์ด้วยรหัสจับคู่นะครับ ให้เรากดไปเลยนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับรถ เออ เดี๋ยวรอรถผ่านไปมา ก็พอเรากดเนี่ยมันจะขึ้นให้อัตโนมัติเลยนะครับ เลขข้างล่างก็คือ สามห้าแปดหนึ่งหนึ่ง มันก็จะขึ้นกับข้างบนนะครับ ส่วนให้เราเอาตรงนี้นะครับที่ผมจะชี้ลูกศรมาให้นะครับ ก็คือ สองหนึ่งสี่ศูนย์สามศูนย์ นะครับ ให้เอามาใส่ข้างล่างนี้นะครับ คือของทุกคนกับของผมมันจะไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าของทุกคนขึ้นอะไรก็ใส่ตามนั้นเลยนะ ผมจะใส่ของผมนะครับ สองหนึ่งสี่ศูนย์สามศูนย์ นะครับ อ่า แล้วก็กด connect ไปเลย นี่แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวรอมันหมุนสักแป๊บนึงนะครับ อ่า อันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะครับ ก็คือใช้ได้ ให้ทุกคนดูที่ซ้ายบนนะครับ แน่ จากตอนแรกมันจะเป็นแบบ no อะไร ไอ้นี่ใช่ไหม ก็มันจะขึ้นเป็นชื่อรุ่นโทรศัพท์ หรือไม่ก็เป็นเลขรหัสโค้ดโทรศัพท์นะครับ ก็สำหรับใครที่ทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ ให้ออกมานะครับ โอ้ย
ทริคใช้โค้ดใน
โดนโฆษณา ให้เรากดไปที่แก้ไขเนี่ยข้อมูลแอปนะครับ แล้วก็บังคับหยุดใช้งานนะครับ ให้เรากดตกลงนะครับ แล้วก็ไปที่พื้นที่จัดเก็บข้อมูล แล้วก็จัดการข้อมูลนะครับ แล้วก็ลบลบแคชลบข้อมูลออกให้หมดนะครับ แล้วก็ทำแบบเมื่อกี้ใหม่นะครับ แต่ของผมคือทำติดแล้วก็ไม่ต้องทำนะครับ
ที่หลายคนยัง
มา มาอันดับต่อไปนะครับ ให้ทุกคนกดขวาล่างนะครับ เป็นรูปลูกศรชี้ออกนะครับ เดี๋ยวผมจะชี้ให้นะครับ จากนั้นนะครับ มันจะเป็นขึ้นโค้ดแบบนี้ ไม่ใช่แบบนี้หรอก อันนี้คือของผมนะ คือผม activate แอป Panda ไง แล้วก็ทำอะไรไม่รู้โมซั่วเยอะแยะ อ่า แล้วให้ทุกคนไปคัดลอกลิงก์ อันนี้ผมจะส่งทุยผมจะทิ้งไว้ใน description แล้วก็คอมเมนต์นะครับ ก็คือลิงก์อันนี้นะ อ่า พี เอ็ม อะไรเนี่ย หรือก็คือลิงก์นี้เลยนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใน description นะครับ แล้วก็คอมเมนต์นะครับ มาแล้วให้เรากดไปที่ปุ่มไอ้นี่ปุ่มปุ่มเพย์นะ ผมจะชี้ให้ดูนะครับ กดไป อ่า แค่นี้นะครับ อ่ะแค่นี้ครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวผมขอย้ายนี่ไปอยู่หน้านี้แป๊บนึงนะครับ พอดีเห็นแล้วมันขัดใจนะครับ อ่าโอ้ย ให้เราดึงมันลงมานะครับ ของผมเป็นซัมซุงนะครับ ก็ต้องดึงออกมาเพราะว่ามันจะเด้งไปอยู่หน้ารองนะครับ อ่า แค่นี้ก็จะใช้ได้แล้วนะครับ ทุกคน มันแบบมันก็จะได้นะครับ อ่ะพอได้เสร็จนะครับ ให้ทุกคนเข้ามาที่การตั้งค่านะครับ แล้วก็เข้าไปที่จอภาพนะครับ ใครอยากให้หันหน้าจอติดนิ้วนะครับ ก็ให้กดไปที่นี่นะครับ การปรับเฮิร์ตนะครับ ก็มันจะมีหกสิบกับหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับสำหรับเครื่องผมสำหรับเครื่องคนดูสำหรับใครที่หกสิบมันก็จะปรับขึ้นไม่ได้นะครับ แต่ว่ามันผมมีแจกอยู่นะครับ เดี๋ยวรอก่อนนะครับ คือตอนนี้ยังไม่ค่อยมีเวลานะครับ ก็ใครที่หาแบบนี้ไม่ได้ก็ลองหาสำหรับรุ่นตัวเองนะ ผมหาไม่เจอมา แล้วก็ ให้เราเลื่อนไปหาที่แถบนำทางและการเนี่ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูนะครับ ให้เรากดเข้าไปเลยนะครับ ตอนแรกมันจะเป็นแบบปุ่มใช่ไหมครับ คนทุกคนรอดูขวาเอข้างล่างในนี้มันจะเป็นแบบปุ่มแบบนี้ใช่ไหมให้เราไปเลือกทางการปัดนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดใช้แล้วปุ่มมันจะเล็กมากเลยนะครับ อ่า จากนั้นให้เรา ให้เราปรับประมาณหนึ่งร้อยนะครับ ถึง เอ้ย ห้ามเกินหกร้อยนะครับ และห้ามต่ำกว่า ห้ามต่ำกว่าเจ็ดสิบนะครับ คือมันเลื่อนไม่ได้แล้ว คือหกร้อยยิ่งตัวเลขเยอะมันจะตัวใหญ่นะครับ เดี๋ยวไม่เข้าใจ นี่นะครับ ตัวแม่งเท่าบ้านเลยนะครับ ถ้าสามสิบมันจะเป็นไง มันก็จะเป็นงี้นะครับ นี่ ตัวเลขชิบหายนี่กดไม่โดนนี่กดย้ำนะเนี่ย ให้เราไซส์ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบนะครับ ผมจะลองไซส์เก้าสิบนะครับ อ่ะ คือตัวเล็กจัดเนี่ย เดี๋ยวผมออกก่อน อันนี้ก็คือแอปที่ผมเคยแจกไปแล้วนะครับ ก็คือ อ่า แอปอะไรวะลืม แอป จี จี Booster อะไรเนี่ย เปลี่ยนจาก พื้นที่นะครับมาเป็นแรมนะครับ ทำให้เครื่องลื่นหายกระตุกนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีทำให้มันตัวไม่เล็กด้วยนะครับ อ่า เราเข้าเกมไปก่อน อ่า พอเราเข้าเกมมาแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนทางขวาและให้เราเลื่อนขึ้นนะครับ หนีไม่ได้แบบนี้นะครับ ถ้าเกิดไม่ทำแบบนี้มึง ยังไงก็กดไม่โดนครับแม่งตัวเล็กจัด กดออกไงก็กดไม่โดนครับ ระวังเครื่องพังนะครับ ถ้าปรับน้อยเกิน และให้เราปรับขึ้นมาที่สามร้อยนะครับ อ่า แล้วเรากด confirm นะครับ แค่นี้นะครับ มันก็จะหันไวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเปิดเฟรมให้ดูว่าตอนนี้มันคือเฟรมเท่าไหร่ เฟรมนะครับ ทุกคนดูซ้ายล่างนะครับ
Chegou a hora,
หนึ่งร้อยยี่สิบ เอฟพี
solte o som.
เอส นะ ลองเข้าไปในโซนนะครับ อ่ะ นี่คือเข้ามาในโซนแล้วนะครับ คือติดนิ้วมากเลยนะครับ บอกแล้วนะครับว่าให้ใช้หนึ่งร้อยยี่สิบเฟรมคือดีมากนะครับ แรงทุกดอกบอกเพื่อนรัก โอ้ยวาวแล้ว โอ้ยเหลืองแล้วเหลืองแล้วนี่ อันนี้ก็คือผมไม่บอกว่าปรับเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมขายการตั้งค่าอยู่นะครับ ก็ ต้นคลิปผมน่าจะเอาขึ้นไปแล้วล่ะว่า ซื้อตั้งค่าผมได้ที่ไหนบ้าง แล้วก็ ราคาหลักอะไรนะครับ ผมจะให้ดูความเร็วก่อนนะครับ ก็คือความเร็วการหันหน้าจอนะครับ คือผมจะใช้นิ้วก้อยเอ้ยนิ้วชี้ดีกว่า ใช้นิ้วชี้เลื่อนตั้งแต่ทางขวาไปทางซ้ายช้าๆนะครับ ผมเลื่อนช้าจัดนะ ผมไม่ได้ใส่ถุงนิ้วนะครับ ใครมันจะบ้าไปใส่ถุงนิ้วข้าง นิ้วชี้ข้างขวานะ ก็คือเร็วมากเลยนะครับ ดูเนี่ยทุกคน เร็วมากเลยนะครับ เนี่ยเล่นนี้ใครเล่นอะไรเนี่ย อันนี้ก็คือ ตามจริงผมใช้เยอะกว่านี้นะครับ ไอในแอปนะครับ เพราะว่า ผมมี โอ ที จี อยู่ มันจะแบบกดได้นะครับ ผมก็จะงั้นไม่ค่อยโดนเพราะว่าผมไม่ได้ใช้เท่านี้นะครับ ยิงไม่โดนเลย แดงๆเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับใครที่อยากให้ผมสอนอันนี้นะครับ รอคลิปหน้าเลยนะครับ นี่ เอฟ พี เอส นะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม ล็อก frame rate นะครับ อยู่ซ้ายมือลองดูนะครับ มันจะล็อก มันจะล็อก หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาแจกนะครับ ก็ ถ้าคลิปนี้แบบ กระแสไม่ดีวิวไม่ขึ้นผมก็จะไม่แจกนะครับ ก็ให้ทุกคน อย่าลืมกดไลค์ผมถึงแค่สิบไลค์ก็พอแล้วว่าผมขอยี่สิบไลค์ทุกคนมา สองคลิปแล้วคลิปนั้นก็ร้อยหกสิบกว่าใจละ แล้วก็คลิปที่สองมันก็ยี่สิบไลค์แล้ว คลิปนี้ผมก็ขอแค่สิบไลค์พอผมจะสอนจริงๆเลยผมไม่บิดละ ผมจะไม่บิดคนดูแล้วนะครับ คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับก็ ไว้เจอกันคลิปผมสอนทำร้อยยี่สิบเฟรมนะครับก็ เจอกันคลิปหน้าครับผม บาย